ยาจิซ ซาบุนโชกลูนักข่าวเทียร์หนึ่งสายตุรกีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อหาเอเย่นต์ของแฟร์ดี้ คาดิโอกลูแบ็กซ้ายฟอร์มเก่งของเฟเนบาเช่ ปีศาจแดงเข้าสอบถามตัวแทนของคาดิโอกลูว่านักเตะต้องการสัญญากี่ปีในกรณีที่พวกเขาตกลงค่าตัวกับเฟเนบาเช่ได้สำเร็จ รายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดเริ่มให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปี อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อตกลงกับเฟเนบาเช่แต่เชื่อว่าดาวเตะทีมชาติตุรกีต้องการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก คาดิโอกลูทำผลงานได้น่าประทับใจให้กับทีมชาติตุรกีในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปที่ผ่านมาจนเป็นแข้งเนื้อหอมได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปนำโดยอาร์เซนอลและบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ก่อนหน้านี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยื่นข้อเสนอมูลค่า ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านปอนด์แต่ยังไม่มีการตอบรับ แม้เล่นแบ็กซ้ายเป็นหลักแต่ด้วยการที่เขาถนัดเท้าขวาทำให้คาดิโอกลูโยกไปเล่นแบ็กขวาได้เช่นกันรวมถึงหุบไปเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอีกด้วย แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ